สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีการพัฒนาหลักสูตรของนายวิชัย วงษ์ใหญ่ค่ะ สมาชิกจะมี หนึ่ง นางสาวกัญญาณัฐ แป่มจำนัก รหัส ศูนย์ห้าหก ค่ะ สอง นางสาววรรณภา สมสุพรรณ รหัส ศูนย์สี่หก ค่ะ และดิฉันนางสาวอภิญญาเฉลยอาจ รหัส ศูนย์สามหก ค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรวิชัย วงษ์ใหญ่ อดีตคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ และอดีตอาจารย์ประจำสาขาวิชาการอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผลงานที่ได้รับความนิยมมีหลากหลาย ยกตัวอย่างมา ห้า อย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ในยุค Disruption Innovation สอง ครู สาม ซี สำหรับผู้เรียนยุคใหม่ สาม การเรียนรู้ยุค เอ ไอ สี่ การพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ Professional Learning Community ค่ะ ห้า การเรียนรู้บนพื้นฐาน Passion ค่ะ ความสำคัญของหลักสูตรนะคะ หลักสูตรมีความสำคัญต่อการจัดการศึกษาทุกระบบ เนื่องจากข้อกำหนดต่างๆของหลักสูตรจะเป็นมาตรฐานในการจัดการศึกษาของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นแนวทางในการสู่กำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย อีกทั้งยังเป็นแนวทางสำหรับผู้สอนในการดำเนินการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายทั้งในด้านความรู้ ในด้านเนื้อหาสาระ ทักษะกระบวนการเรียนรู้ และการคิดทักษะทางสังคม และมีความและที่สำคัญคือคุณภาพทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ค่ะ การพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจรนะคะ เป็นคำที่รองศาสตราจารย์ ดรวิชัย วงษ์ใหญ่ได้บัญญัติขึ้นคือ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรอย่างเป็นขั้นตอนที่มีความเกี่ยวเนื่องกันประกอบด้วยระบบสามหลัก ได้แก่ หนึ่ง ระบบการร่างหลักสูตร สอง ระบบการบริหารหลักสูตร สาม ระบบการประเมินหลักสูตร โดยแต่ละระบบจะมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรมีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยที่ทั้งสามระบบจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน และแต่ละระบบจะมีความเสถียรภายในแผนภายในดังแผนภาพค่ะ
แผนภาพการพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจรนะคะ ระบบการร่างหลักสูตรหมายถึงกระบวนการพัฒนาเอกสารหลักสูตรตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งได้เอกสารสูตรที่มีความสมบูรณ์พร้อมสำหรับนำไปใช้กลุ่มเป้าหมายค่ะ ระบบบริหารหลักสูตรหมายถึงการวางแผนหลักสูตร <laughs> ขอโทษ ระบบบริหารหลักสูตรหมายถึงการวางแผนและดำเนินหลักสูตรปฏิบัติอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ระบบการประเมินหลักสูตรหมายถึงการตรวจสอบประสิทธิภาพการใช้หลักสูตรรวมทั้งประสิทธิผลของหลักสูตร โดยวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินคุณค่าหลักสูตรมิติต่างๆ รวมทั้งการปรับปรุงหลักสูตร รูปแบบในการพัฒนาหลักสูตรการสอน รูป แบบในการพัฒนาหลักสูตรการสอนเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น เพราะรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรการสอนนั้นเปรียบเสมือนพิมพ์เขียว ที่จะดำเนินต่อไป ถ้าเราได้พิมพ์เขียวที่ชัดเจนมากขึ้น ก็จะบ่งชี้ต่อการพัฒนาหลักสูตรสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น การศึกษารูปแบบพัฒนาหลักสูตรและการสอนที่เป็นหลักสูตรคือ กับรูปแบบพัฒนานิยมร่วมสมัยค่ะ แบบจำลองหลักการพัฒนาหลักสูตรและการสอนนะคะ ตามภาพเลยค่ะ วิชัย วงษ์ใหญ่ได้สรุปแนวคิดและขั้นตอนพัฒนาหลักสูตร โดยรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรฐานคิดในการพัฒนาหลักสูตรตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
แบบจำลองในการพัฒนาหลักสูตรนะคะ หนึ่ง คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร ใช้ข้อมูลสภาพปัญหา และความต้องการของสมาคมกำหนดจุดมุ่งหมาย หลักการ และโครงสร้าง และออกแบบหลักสูตร โดยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญประกอบค่ะ สอง ยกร่างเนื้อหาแต่ละกลุ่มประสบการณ์ แต่ละหน่วยการเรียน และแต่ละรายวิชา โดยปรึกษาหารือ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขาวิชา คณะกรรมการร่วมกับสาขาวิชา แต่ละสาขาวิชาเป็นผู้กำหนดผลการเรียนรู้ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมหรือจุดประสงค์การเรียนรู้ วางแผนการสอน ทำบันทึก ผลิตสื่อ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ สาม ทดลองใช้หลักสูตรในสถานนำร่อง และแก้ไขข้อบกพร่องค่ะ สี่ อบรมผู้สอน ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาให้เข้าใจหลักสูตรใหม่ค่ะ ห้า ปฏิบัติการสอน กิจกรรมการใช้หลักสูตรใหม่ มี สี่ ประการคือ หนึ่ง การแปลงหลักสูตรไปสู่การสอนคือ จัดทำวัสดุสื่อการสอนค่ะ ห้าจุดสอง ผู้บริหารจัดเตรียมสิ่งต่างๆ เช่น บุคลากร วัสดุหลักสูตร และบริการต่างๆ สาม การสอน ผู้สอนประจำการทำหน้าที่ดำเนินการสอน สี่ การประเมินผล ประเมินทั้งผลการเรียนและหลักสูตรแล้วนำไปแก้ไขค่ะ สรุปนะคะ ผล รูปแบบการพัฒนาของวิชัย วงษ์ใหญ่มุ่งเน้นบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร ในการออกแบบหลักสูตรที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความเข้าใจของสังคม การยกร่างเนื้อหาสาระแต่ละกลุ่มประสบการณ์แต่ละหน่วยการเรียน โดยปรึกษาหารือจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารทุกระดับ และบุคลากรทางการศึกษาให้เข้าใจหลักสูตรใหม่ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนและประเมินเป็นผลกลุ่มหรือรายบุคคลค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามนะคะคำถามแรกหลักสูตรมีความสำคัญต่อการศึกษาอย่างไรคะยกมือนะคะหนึ่งใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยใครยกก่อนเอาใหม่เดี๋ยวใครสรุป
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ หนึ่งสองสาม
กระหนกยกก่อน
ตอบเลยค่ะ
คือข้อกำหนดของหลักสูตรจะเป็นมาตรฐานในการจัดการศึกษาแต่ละกลุ่มเป้าหมาย
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะการพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจรมีกี่ระบบอะไรบ้างคะยกมือพร้อมกันนะคะ
เฮ้ย
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาแป๊บนึงขอดูก่อน
อ่ะดีๆค่ะ
น้ำหวานยังไม่ซ้ำเลยแม่งยกละ
สาม
หนึ่งระบบการร่างหลักสูตรสองระบบการบริหารหลักสูตรสามระบบการประเมินหลัก
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะระบบการร่างหลักสูตรหมายถึงอะไร
โอ้ใจเย็นค่ะพี่
หนึ่งสองสามใบปอค่ะ
ไหนไหนขอดูก่อน
โอ้โหมันเห็นใบปอก่อน
โอ้
อ่าใบปอค่ะใบปอ
กระบวนการพัฒนาเอกสารหลักสูตรตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มจนได้เอกสารหลักสูตรสมบูรณ์
ถูกต้องค่ะ
เย้
ข้อต่อไปนะคะ แบบจำลองในการพัฒนาหลักสูตรและการสอนในหัวข้อการปฏิบัติการสอนกิจกรรมการใช้หลักสูตรใหม่มีกี่ประการ
หนึ
หนึ่่งสอง
งสองสาม
หนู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 
โอ้โหแฝดโอ้
เออลุงก่อนลุงก่อน
โหแฝด
สี่ประการค่ะ
ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน กิจกรรมการใช้หลักสูตรใหม่ประการที่สี่คืออะไรคะหนึ่งสองสาม ออกแม่
โอ้ย
โอ้
การประเมินผลทั้งการเรียนและหลักสูตรค่ะ
ถูกต้องค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ